สมัครเน็ตเบอร์เดิมของ dtac ความเร็ว 8 Mbps ค่ะ ใช้งานเน็ตได้ตลอดทั้งเดือนเลยแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเน็ตมันจะหมด เปิดเน็ตทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนก็สามารถเปิดทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เดือนหนึ่งนะเติมเงินจ่ายค่าเน็ตแค่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ใครที่มีซิมเก่าซิมเดิมของ dtac อยู่แล้วนะคะ ที่มันเป็นระบบเติมเงิน รู้สึกว่าเบอร์เก่าเบอร์เดิมที่เราใช้งานอยู่ในตอนนี้มันจ่ายค่าเน็ตแพงจัง อยากจะประหยัดตังค่าเน็ตแต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนเบอร์ สามารถเอาเบอร์เก่าเบอร์เดิมของเรามาสมัครโปรเน็ตจากของทางร้านตัวนี้ได้เลยนะคะ เดือนหนึ่งจะเติมเงินจ่ายค่าเน็ต 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ประหยัดตังค่าเน็ตของเราเองเนี่ยไปได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ กรณีที่เราเอาเบอร์เก่าเบอร์เดิมที่เราเคยใช้งานอยู่แล้วมาสมัครเน็ตจากของทางร้านจะมีค่าสมัครในครั้งแรกอยู่ที่ 300 บาท โอน 300 บาทให้ทางร้านนะคะ เสร็จแล้วเราไปเติมเงินใส่เบอร์ไว้เลย 150 บาท เดี๋ยวแอดมินร้านสมัครโปรเข้าในระบบให้ มีข้อความโปรเข้าแล้วก็ใช้งานได้เลย เดือนต่อไปก็เติมเงินใส่เบอร์ไว้ 150 บาท ระบบต่อโปรให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ อยากใช้เบอร์เดิมสมัครโปรของ dtac ตัวนี้จะต้องทำยังไงกดจิ้มเข้ามาที่รูปหน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลยค่ะ กดติดตามก่อนนะคะ กดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็ทักแชทหรือไม่ก็ทักไปที่บ้านเขียวได้เลย พิมพ์ว่าสนใจสมัครโปรเบอร์เดิมของ dtac เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดไปให้นะคะ สมัครง่ายไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ดีกว่าเราไปทนจ่ายค่าเน็ตแพงๆ มาสมัครโปรตัวนี้ได้เลยนะคะ